ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มายืนอยู่หน้าบ้านแล้ว นี้สวยมากเลยนะคะ ด้านบนมีระเบียงกว้างขวางมากเลยค่ะ ข้างหน้านะคะ สามารถจอดรถได้ทั้งหมดสามคัน แล้วก็ด้านในบ้านเนี่ยจอดรถได้อีกสองคันนะคะ ทั้งหมดเป็นห้าคันเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเมตร พื้นที่ที่ดินทั้งหมด เจ็ดสิบหก ตารางวาค่ะ เดี๋ยวไว้พาไปดูด้านในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ด้านขวามือนี้จะเป็นห้องน้ำไว้รับแขกนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะมีสามารถอาบน้ำได้ด้วย มีฉากกั้นนะคะ โซนเปียกโซนแห้ง นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเก็บของได้เยอะมากเลยค่ะ เป็นห้องเก็บของอยู่ใต้บันไดค่ะ มาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องอ่าทานข้าวนะคะ แล้วก็ มีตู้เย็นอยู่ตรงนี้เป็นครัวครัวเบาๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นโซนรับแขก สามารถนั่งเล่นดูทีวีได้ ด้านหลังของไว้นะคะ เป็นห้องรับแขกค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกทั้งหมดเลยค่ะ ทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สีขาวค่ะ รู้สึกสบายตาสะอาดตานะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะนอนได้นะคะ ดูทีวีได้โซฟากว้างมากเลยค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิวสวนนะคะ ต้นไม้เยอะมากค่ะ ร่มรื่นมากเลย โอเค อันนี้ก็เป็นครัวไทยค่ะ ว้าว โห อันนี้เป็นหินแกรนิตนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็มีประตูให้ปิดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านบนก็เป็นตู้เก็บของ เก็บของได้จุสุดๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีซิงค์นะคะ มีเครื่องดูดควันพร้อมทำอาหาร คุณแม่บ้านจะต้องชอบมากๆแน่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันดีกว่านะคะ ด้านนี้จะเป็น ห้องสำหรับแม่บ้านนะคะ มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะคะ แยกกันค่ะ ตรงนี้เป็นราวซักล้างนะคะ สามารถตักผ้าได้ ซักซักผ้าต่างๆได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูชั้นสองด้านบนกันดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้เป็นบันไดที่เสริมคอนกรีตแข็งแรงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเดินง่ายสบายนะคะ บันไดไม่ชันเลยค่ะ พอเดินขึ้นมาชั้นบนนะคะ จะมีห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งนะคะ อ่านะคะอันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นชั้นสองอีกที่หนึ่งซึ่งมีโซฟากว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถนอนดูทีวีได้นะคะ แล้วก็มีระเบียงให้ด้วยค่ะ ตรงนี้กว้างมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวไว้พาไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ อยู่ด้านนี้ อันนี้เป็นห้องนอนเล็ก แต่ก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ได้เล็กอย่างที่คิดนะคะ สามารถตั้งเตียงได้หกฟุตนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย อันนี้ก็มีโต๊ะทำงาน สามารถนั่งทำงานได้โต๊ะเครื่องแป้งพร้อมเลยค่ะ นี่เป็นห้องน้ำมาดูห้องน้ำดีกว่า อ่า ห้องน้ำก็มีฉากกั้นเหมือนกัน มีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมเลย แล้วก็ชักโครกก็โอ้โหนั่งสบายนะคะ ห้องน้ำไม่เล็กอย่างที่คิดนะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ตรงนู้น โอเค อันนี้ก็เป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย อันนี้พร้อมแอร์ทุกห้องเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ห้องนั่งเล่นก็มีแอร์เหมือนกันค่ะ อ่า เดี๋ยวไว้พาไปดูห้องนอนใหญ่กันเลยดีกว่า ดูซิว่าจะสวยไหม โอ้ อันนี้เพดานค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ ทำให้รู้สึกโปร่งไม่อึดอัดเลย แล้วก็ตรงนู้นก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ดูระเบียงกว้างขวางมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเตียงหกฟุตนะ เฟอร์นิเจอร์สวยมากนะคะ ดูตู้ก็เก็บของได้จุมาก เก็บเสื้อผ้าได้เยอะมาก เดี๋ยวมีตู้ด้านนู้นอีกนะคะ ตามมาดูกันเลย มันก็จะมีตู้ที่สามารถเก็บกระเป๋า เก็บเสื้อผ้าได้นะคะ เฟอร์นิเจอร์สวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่างจากุซซี่ด้วย อยากเล่นน้ำจังเลย อันนี้เป็นอ่างขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ไว้ว่าลงสองคนได้อยู่นะ
ได้อยู่
<laughs> มีน้ำร้อนน้ำอุ่นพร้อมค่ะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำ อันนี้ อันนี้แอบเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถนั่งถูตัวได้นะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ค่ะ ตรงนี้ โอเคเลย แล้วก็มีอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่มาก โรงแรมยังไม่ใหญ่เท่านี้เลยเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะไม่ต้องแย่งกันค่ะ แปรงฟันพร้อมกันได้เลย เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ไว้ก็พามาชมที่สระว่ายน้ำของโครงการเศรษฐสิริกรุงเทพกรีฑาสองนะคะ ที่นี่โอ้โห ลมพัดเย็นมากนะคะ ร่มรื่นแล้วก็สถาปัตยกรรมของเขาสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สระว่ายน้ำที่มีขนาด ยี่สิบห้า เมตรนะคะ กว้างมากเลยค่ะ แต่ว่ายท่าไหนก็สบายๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ล้างตัวก่อนที่จะลงสระนะคะ ตรงนี้ ดีไซน์หรูหรามากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้พาไปดูตรงโซนสระอ่า ตรงโซนของฟิตเนสกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่สามารถนั่งเล่นนั่งคุยงานพักผ่อนได้ แต่เนื่องจากมาตรการโควิดนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะใช้งานได้ค่ะ แต่ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นกันดีกว่าเนาะ ด้านในก็จะมีตู้ของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ อาหารต่างๆนะคะ ไมโครเวฟ สามารถอุ่นร้อนทานอาหารได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นฟิตเนสค่ะ ซึ่งปกติ อ่า ตอนที่ไม่มีโควิดก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ตลอดนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้นะคะ